กราบนมัสการเจ้าค่ะ ลูกเณ
ครับ
รลูกเณรพอลูกเณรบาสลูก หนูรู้สึกยังไงที่ได้มาทัศนศึกษาที่นี่อะลูก
อยากมาอีกครับ เพราะว่าลมมันแรงแล้วก็ได้ฝึกตัวเองแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนหลายคนครับ
และได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้เรื่อง พระพรหม ต่างๆครับ เรื่องศาสนา
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ และเณรบาสนะลูก
มาเที่ยวครั้งนี้ก็สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้กลับไปครับ กับพุทธศาสนาครับ
ครับ
ในเรื่องพระพรหมลิงหมาวัว ลิง คนขออายุยืน แต่เขาก็ได้อายุแต่เขาไม่พอใจ
อ๋อเหรอครับ
เขาก็เลยเป็นแบบเป็นลิงแบบนี้ครับ
อ๋อใช
เจ้าของชี่วิตลิง
อ๋อ
มาเที่ยวครั้งนี้ก็สนุกครับ
สนุกนะคะ และอยาก
ได้ความรู้เพิ่มเติมพระพุทธศาสนาได้เยอะ
นะครับแล้วเราคิดจะบวชอีกไหมครับ ครั้งต่อไป
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็มาครับ
ก็
ครับครับ
ตอนโตก็มาบวชครับ
ครับ อนุโมทนาครับลูกเณ
ครับสาธุ
สาธุ
ร
ครับ
ครับ
ครับ ลูกเณรบวชมานี่ได้อะไรลูก
ได้สติกับสมาธิมากขึ้นครับ
ได้มาทัศนศึกษานี่ได้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้นครับ
ได้ความรู้ครับ
ได้ความรู้ได้อะไรลองรู้อะไรลูก
ได้ความรู้เรื่อง วัตถุโบราณครับ
วัตถุโบราณ
ครับ
อ๋อถ้ามีโอกาสจะบวชอีกไหมครับ
บวชไม่สึกครับ
บวชไม่สึกเลยเหรอลูกบวชเรียนเลยเหรอลูก
ครับ ครับ
โอเคอนุโมทนาเจ้าค่ะ
ครับ